มาแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้ FC ขาประจำป่ะเนี่ย <laughs> ใส่ตัว ไม่เห็นคนดูมีคนดูกี่คน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ อันนี้ปกติก็ไม่ได้หยุดนะวันอาทิตย์ ปีหนึ่งมีนับวันได้เลยหยุด ส่วนมากจะหยุดคือปีใหม่ ปีใหม่จะหยุดเยอะหน่อย เพราะว่ากลับบ้าน ไม่เห็นว่ามีคนดูเท่าไหร่ ทำตัวเหมือนอาจารย์ชัชชาติไง มาทำงานก็เหมือนหยุดอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้แก้เอวกางเกงยีนค่ะ งานแก้เอวยีนก็มีมาทำตลอดอะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนฝนตกบ้างเนี่ย อันนี้ปลาจีนฝนเพิ่งหยุดตกไป สวัสดีค่ะ วันนี้เงียบดีเลยมาไลฟ์หน่อย เดี๋ยวลูกเพจลืมหน้า <laughs> เสียงไม่ค่อยชัด ต้องพูดดังๆเหรอ ฝนตกไม่ทั่วกระบิน ไม่ตกร้อนมาก อันนี้ก็ตกแป๊บเดียว ส่วนมากอยู่นี่จะตกช่วงบ่ายๆนี่แหละทุกวัน อยู่ปาจีนจ้างานซ่อมเยอะไหม อันนี้เราอยู่ คือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในนิคม304จะงานซ่อมเยอะนะคะ อันนี้เราอยู่บ้านนอกอยู่ต่าง แบบว่าออกมาจากนิคมพอสมควรมันก็เลยจะงานไม่เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากคนโรงงานเขาจะอยู่ในนิคมกันหมด ตรงนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวเขาจะไล่ที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาจะขายตึกแล้วจะได้หาที่ใหม่ เราอยู่ศรีมหาโพธิ์ ศรีมหาโพธิ์ก็คนเยอะนะ แต่เยอะสุดก็คือนั่นแหละโป่งไผ่นิคม304แถวคลองลังอะไรเงี้ยลูกค้าเยอะ โอ้ FC ปาจีนเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> อยู่โคกปีบค่ะ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าอยู่ปาจีนกันเพียบเลย FC จากโรงงานไม่ใช่ FC จากโคราช <laughs> อ่านเป็นโรงงานได้ไง สวัสดีค่ะ คนที่อยากหัดซ่อมนี่คือต้องดูคลิปนะคะ คือการที่เราจะ ซ่อมงานเป็นอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราดูรอบเดียวแล้วเราจะทำเป็นนะเราจะต้องดูซ้ำๆนะคะดูซ้ำๆดูบ่อยๆมันถึงจะ เข้าอ่ะเพราะว่าบางคนอ่ะเหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ยบางทีเราเรียนเสร็จเราก็ลืมแหละไม่รู้เรียนอะไรไปมั่งอย่างเงี้ย เราต้องดูบ่อยๆเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อจากลพบุรีกบินบุรีลพบุรีขอนแก่น <laughs> ดูคลิปเลยค่ะขอบคุณค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่สามารถไปไล่ดูได้เลยในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าในเฟซมันจะหายากหน่อยแต่ถ้าเป็นใน YouTube มันจะหาคลิปง่ายกว่า อยู่เชียงใหม่ก็มี 734 เดี๋ยวความรู้ใหม่ๆมีมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวนึกอะไรได้ก็สอน บางทีงานเดิมๆนั่นแหละแต่การทำมันจะ เปลี่ยนไปเรื่อย อ๋อรักยีนชมรมคนขายยีนอยู่ นนทบุรี FC จากศรีเกษ โอ้อยู่ทั่วเลย สอยดาวก็มีอ่านไม่ทัน <laughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยขอบคุณค่ะ กาญจนบุรี เราเคยอยู่ไทยกาเมนค่ะแต่ไม่ใช่อ้อมน้อยนะคะเพราะว่าเราอยู่ไทยกาเมนปราจีนบุรีที่ปิดไปแล้วอะค่ะ จากสปป.ลาวก็มี แต่นะอ่านไม่ทัน ดูเกือบทุกคลิปเลยค่ะมีประโยชน์ขอบคุณค่ะ ทำไว้ให้คนที่เขา ทำงานไม่เก่งดูค่ะมันจะได้ พัฒนาฝีมือตัวเองเนาะ จะได้ทำงานได้สวยขึ้นมีลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ อยู่ทั่วไทยเลย อันนี้ไม่เห็น ว่าใครดูเท่าไหร่ แต่คนที่ทำงาน ซ่อมผ้านะคะเวลาเลาะจะต้องใช้มีด หัดใช้มีดนะคะหัดใช้มีดให้เป็นแล้วมันจะทำให้เรา ซ่อมผ้าได้เร็วขึ้นนะคะ เราเข้ากรุงเทพทำงาน เกี่ยวกับงานเย็บผ้าเนี่ยตั้งแต่ ปี4ประมาณปี41นะคะปี41แล้วก็ทำมาจนทุกวันนี้แหละก็ประมาณ24 25 ปีประมาณนั้นนะคะ อันนี้ร้านอยู่ กอกสมบูรณ์นะคะเทศบาลกอกสมบูรณ์จังหวัดปราจีนบุรี อยู่แถวนิคม304นะคะแต่แยกออกมาประมาณ20 กิโล <laughs> มันไม่เห็นยอดคนดูอ่ะมันขึ้นอะไรไม่รู้ อันนี้จะแก้เอวกางเกงยีนให้ลูกค้า ช่วงนี้เพจเขาก็ปรับระบบมัน รวนๆหน่อย อยากซ่อมเป็นก็ดูคลิปได้เลยค่ะ ดูไปเรื่อยๆเราอยากจะทำอะไรตรงไหนก็ กดเข้าไปในช่องเทคนิคงานซ่อมผ้าแล้วก็ไล่ดูคลิปที่เราอยากดูค่ะ การหาดูคลิปในช่อง YouTube นะคะก็คืออย่างสมมุติเรากดเข้าไปในช่องแล้วก็ เสียงดัง กดเข้าไปในช่องนะคะแล้วก็เลื่อนไปที่เพจลิสต์นะคะแล้วมันก็จะแยกหมวดหมู่เราจะแยกหมวดหมู่ไว้ให้นะคะว่าเป็นกางเกงเป็นเสื้อ เป็นงานซิปเป็นงานตัดผ้าถุงอะไรเงี้ยเราจะแยกหมวดหมู่ไว้ในช่อง YouTube ของเรานะคะเทคนิคงานซ่อมผ้า สามารถหาดูง่ายนะคะ ถ้าเราไปเข้าไปในหมวดหมู่แล้วเราก็จะไล่ดูได้ว่าอย่างวันนี้เราจะดู คลิป แก้เอวกางเกงแล้วก็เข้าไปในที่เขียนว่าแก้เอวกางเกงยีนนะคะแล้วก็ มันก็จะขึ้นเป็นร้อยๆคลิปเลยนะคะเราก็ไล่ดูว่าเราจะดูคลิปไหน บางคนจะหาคลิปไม่เป็นนะคะว่าไม่รู้จะหายังไง ถ้าใครที่อยู่ในเขตที่ เจริญหน่อยก็จะได้ราคาแก้ดีนะคะส่วนใครที่อยู่บ้านนอกก็ราคามันก็จะ drop ลงนะคะตามลำดับ งานตัดน้อยนะคะ เขตนี้ไม่ค่อยมีคนตัดเลยส่วนมากมีแต่คนซ่อมเพราะว่า งานตัดมันได้เงินช้าเขาเลยไม่ค่อยทำกัน สัญญาณหาย <laughs> ฝนตกสัญญาณไม่ดี สวัสดีค่ะแม่ออมซ่อมผ้าเหมือนกันค่ะค่ะ บางคนติดตามเราตั้งแต่ยังไม่ทำช่อง แต่ก่อนนี้ตั้งแต่เฟซเก่าชอบไลฟ์สดในเฟซ ไม่ได้ทำ YouTube ทำคนเดียวค่ะชอบอยู่คนเดียว มีใครมาอยู่ด้วยไม่ได้หรอกขี้รำคาญ <laughs> ขนาดอยู่กับคนที่บ้านยังรำคาญเลย ชอบอยู่คนเดียว เพราะเวลาทำงานมันจะใช้สมาธินะคะ ถ้าเกิดว่ามี คน แบบคุยด้วยแล้วมันจะทำงานไม่ได้ นี่แหละเหมือนอย่างนี้แหละถ้าคุยแล้วก็ไม่ได้งาน <laughs> แต่คนที่ทำงานที่แบบทำแล้วมีลูกน้องอาจจะต้องเป็นพวก ที่ทำแบบงานตัดนะคะ ที่เขารับตัดแบบจำนวนเยอะๆแล้วเขาทำแพทเทิร์นให้ลูกน้องเย็บอย่างนั้นต้องใช้ลูกน้องเยอะ อันนี้พวกงานซ่อมอย่างนี้ก็เต็มที่ก็คนเดียว เพราะว่าบางคน อันนี้มันติดถนนนะคะรถมันเสียงดัง เพราะว่าบางคนถ้าเกิดว่าสมมติว่า งานเยอะแล้วจ้างลูกน้องมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าพอเขาทำเก่งเขาก็ไม่อยู่หรอกนะคะเพราะว่าส่วนมากถ้าเขาทำเก่งขึ้นเขาก็ต้องแยกออกไปเพื่อที่เขาจะไปทำธุรกิจของตัวเองนะ ถ้าเป็นพวกงานซ่อมผ้า ส่วนมากก็แต่ละร้านเขาก็จะทำใครทำมันนะคะทำเองล่อเองอะไรพวกนี้ มันจะไม่เหมือนพวกงานตัด โอเคไล่มากี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้งาน เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังมาไล่ใหม่โอเคนะคะบ๊ายบาย